ค่ะก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็มากันในช่อง g.y.k.love แล้ววันนี้นะคะ g.y.k.love ก็มีสิ่งสวยๆนะคะมาให้ทุกคนกันอีกแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนพื้นหลังเวลาที่เราไปแก้ไขซิมกันว่าจะได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ นะคะเดี๋ยวเราพามาดูเว็บไซต์นี้นะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์หน้าตามันจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยสมมติว่าทุกคนชอบอันนี้ใช่ไหมก็กดที่รูปภาพ นะคะแล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะคลิกแล้วก็มันก็จะมีดาวน์โหลดขึ้นมานะ โอเคแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปทุกคนแต่เรามีไอสิ่งที่เราเลือกไว้อยู่แล้วนะก็คือจะเป็นไอที่ เราเลือกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน จุ๊บเดี๋ยวค่ะ โอเคค่ะ เราจะมายกตัวอย่างนะคะตอนแรกจะเป็นไฟล์อย่างนี้ให้ทุกคนคลิกเมาส์ขวากด extract ตรงนี้ค่ะหลังจากก็จะได้มาไฟล์อย่างนี้ถ้ามีอันเดียวสามารถคลิกเมาส์ขวากด cut หรือ copy ไปวางได้เลยแล้วก็หรือถ้าทุกคนมี2อันอย่างนี้ เอ้ย กดผิดอ่ะทุกคน ถ้ามี2อัน อย่างนี้ถ้ามีหลายๆอันนะคะเขาจะมีรูปแนบมาให้เราเนี่ยก็ให้เราไปกดดูรูปนะคะชอบอันไหนก็ ต้องเป็นกระดาษสีขาวนะชอบอันไหนก็เอาคลิกกระดาษสีขาวนะแล้วก็คลิกเมาส์ขวากดคัดหรือ copy ไปวางนะคะเดี๋ยวเรามาเอาไอ้ตัวนี้กันดีกว่า คลิกเมาส์ขวานะคะกดคัด เข้าเดี๋ยวเราเปิดให้ทุกคนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ เห็นกันแล้วเนาะ เห็นกันแล้วนะคะก็ให้กดคัดนะคะไปที่ Document Electronic Art The Sims 4นะคะแล้วก็ไปที่ Mod เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไป Paste วางได้เลยค่ะ แค่นี้เองง่ายมาก ง่ายมากจริงนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าเกมได้เลยค่ะปึ๊บ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตัวเกมเขาจะโหลดมา ค่ะแล้วก็ถ้าใครนะคะ เดี๋ยวเราก่อนยังไม่ถึง นะคะถ้ามีเสียงลมก็ต้องขอโทษถ้าใครอยากได้พื้นหลังสวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์คลิปที่เราสอนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ